สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ thaninthrachannel นะคะใบนี้ อันนี้เป็นการทำสีนะคะ ตัวนี้เป็นผ้านะคะ ผสมหนัง อันนี้เก่งยังไม่ได้ทำสีเนาะจะทำสี เก่งเพิ่งซักไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำสีนะคะ ก็จะมีตรงนี้ นิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกบสีตรงเนี้ย สีมันไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะคะ แต่ตรงฝาเนี่ย สีมันจะ drop เยอะเห็นไหมเอ่ยโอเค แต่เวลาทำเนี่ยเราต้องทำทั้งใบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เก็บสายโซ่เข้าไปด้านในนะคะ ส่วนของ อะไหล่หนังตัวนี้ก็ต้องปิดนะคะ ก็เดี๋ยวมาปิดกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับกระเป๋าหรืออยาก เรียนสปากระเป๋านะคะ ตอนนี้เก่งมีเปิดคอร์สสอนนะคะ แต่เก่งสอนที่หัวหินนะคะ เพราะว่าบ้านเก่งอยู่หัวหินเนาะ โอเค เก่งจะมีเปิดคอร์สสอนสปากระเป๋านะคะ ราคารวมทำสีตอนนี้นะคะ ทั้งสปาทั้งทำสีราคาจะอยู่ที่ 9,900 นะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็จะมีเสริมเทคนิคทำสีบล็อกเบาๆให้ด้วยเนาะโอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาเรียนได้นะคะ ติดต่อได้ตามรายละเอียดใต้ล่างวิดีโอนะคะ เพจเก่าของเก่งถูกแฮ็กไปนะคะ เก่งตั้งเพจขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเก่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็มีลิงก์ไลน์ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูใบนี้กันนะคะ เก่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเก่งปิดอะไหล่ก่อนนะคะ ตัวนี้เก่งใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ ที่ว่าจะปิดอะไหล่ ตัวนี้หลังจากเราพ่นเสร็จแล้วเราก็มาเก็บอะไหล่นะคะ เหมือนกับว่าเก็บรายละเอียดสีที่เปื้อนอะไหล่นะคะ อันนี้เก่งพ่นไปทั้งหมด 3-4 รอบนะคะ เน้นเฉพาะจุดด้วยเนาะ อันนี้เก่งใช้เป็นตัวคาร์บอนโปรนะคะพ่นกันน้ำอีกทีหลังจากที่เราทำสีไปแล้วนะคะ ต้องรอให้สีแห้งสนิทก่อนนะคะ ทีนี้ก็พักไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลงอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวกุญแจอันนี้เก่งติดกาวไปให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดสีหนังนิดหน่อยเนาะ มาลง mink oil กันนะคะ อันนี้เก็บก็รายละเอียดเก่งก็เก็บรายละเอียดสีไปให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้อะไหล่มันจะหมองนิดนึงนะคะ อะไหล่ตัวนี้มันจะหมองนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไหล่ชุบนะคะ เก่งเลยไม่ได้ขัด วีนอนให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าอะไหล่ชุบเนี่ยเดี๋ยวพอยิ่งขัดมันก็จะยิ่งซีดเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวรอกันน้ำแห้งแล้วเราก็มาพ่นกันอีกสัก2รอบแค่นี้ก็ปิดจ็อบส่งลูกค้าได้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเก็บสีให้ลูกค้านิดนึงเนาะ ลูกค้าไม่ได้ให้ทำยาแนวนะคะ แต่ว่ามันมีช่วงที่ว่าได้โผล่มาเก็บก็เก่งก็เก็บรายละเอียดสีไปให้ลูกค้านะคะ อันนี้ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเห็นเป็นขาวๆนะคะ เก่งทำติดกาวไปให้ลูกค้าแล้วเนาะ เก่งติดกาวไปให้ลูกค้าแล้วนะคะ โอเค แค่นี้เอง นิดเดียว แล้วก็ตรงฝาด้านในเก่งลงโลชั่นลง mink oil ให้ลูกค้าหน่อยนะคะ แล้วก็ลูดตามขอบหนังนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ปิดจ็อบแล้วนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็พ่นทำสีนะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยสีที่ฝาเนี่ยมันจะซีดมันจะ drop นิดนึงนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เก่งพ่นเสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวิดีโอนี้การพ่นทำสีกระเป๋า Prada นะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย